อืม
ยังอยู่กับประเด็นครม.อิงหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวาน เปิดเป็นหนึ่ง อี พี แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้จะเปิด
My อี พี
อี พี ที่สอง
แม่กลับมามีของมาฝากเนอะเครื่องแรง
ว่ากันด้วยเรื่องโจทย์ โคตรยากเลยในการฟอร์มครม.อิงหนึ่ง
หมายถึงรอบนี้นะที่เห็นรายชื่อกันไป
ไอ้ความยากมันไม่ได้มีแค่ ประเด็นทางจริยธรรมตามมาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นนั่นนะครับ
ค่ะ
ไอ้โจทย์ยากอีกหนึ่งโจทย์นะของการฟอร์มครม.อิงหนึ่งก็คือ
ก็คือ คืออะไรคะ
ก็คือ
คืออะไรคะ หรือเก้าอี้ตัวไหนคะ
ก็คือการหาตัวรัฐมนตรีคลัง
ขุนคลัง
ยากมาก
มันยากเหรอ คนตั้งเยอะแยะ คนที่ qualify ของเพื่อไทยเขาบอกมีเยอะแยะนี่คนเก่งเยอะ
ในพรรคเพื่อไทยเหรอ
ก็เขาบอกมา เขากระซิบมา คนเก่งๆมีฝีมือเยอะ
อีโก้ทั้งนั้นโอเคไม่พูดดีกว่าเอากันอย่างนี้ครับ ผมยังอยู่กับประเด็นการฟอร์มครม.อิงหนึ่งทำไมหน้าตาครม.อิงหนึ่งจึงออกมาอย่างนี้
ค่ะ
เมื่อวานเราบอกกันไปแล้วนะ ตัวจริงเพื่อไทยกล้ามากกล้าลุยไฟปล่อยผ่านรัฐมนตรีสุ่มเสี่ยงหลายคนทีเดียว มาเช้าวันนี้ผมจะว่ากันด้วยเรื่องสองโจทย์ที่โคตรยากเลยของอิงหนึ่ง
ค่ะ
โจทย์ โจทย์หินโจทย์ที่หนึ่งก็คือ ปัญหาการหาตัวรัฐมนตรีคลัง อธิบายกันนิดหนึ่งตัวจริงเพื่อไทยกับนายกอิงได้คุยกัน แล้วก็เห็นตรงกันว่า ทีมรัฐมนตรีคลังในฝัน ที่อยากได้มันควรจะมีส่วนผสมสักสามส่วนผสมด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนผสมที่หนึ่ง
อืม มีอะไรคะ
อยากได้ส่วนส่วนส่วนผสม ที่เป็นมือเศรษฐกิจตัวจริงเสียงจริงที่เข้าใจทั้งบริบทการคลังและเข้าใจทั้งบริบท
การเงินด้วย
การเงิน
โอ้ยครบเครื่องเลยนะ
เข้าใจจริงๆนะเข้าใจการคลังเข้าใจการเงิน
อย่างถ่องแท้ อืม
ตัวจริงเสียงจริงมือเศรษฐกิจนะ
สเปคนี้มีไหม
ส่วนผสมส่วนแรกมือเศรษฐกิจเขาโฟกัสไปที่ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ
โอ้เป็นมือเศรษฐกิจ เป็นนักการเงินนักเศรษฐศาสตร์อืม
เขาโฟกัสไปที่ดร. ศุภวุฒิสายเชื้อ
ค่ะ
บนความเชื่อ ชื่อนี้ ไปได้ทั้งการคลัง
แล้วก็เสร็จ
และเข้าใจมิติทางการเงิน
ครบเครื่อง
โอเค
ค่ะ
เข้าใจการคลังเข้าใจมิติทางการเงินนั่นหมายความว่า เข้าใจ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
ภาพใหญ่
ในภาพใหญ่ที่เป็นมหภาคหรือแมคโคร
แมคโคร แล้วก็ไมโครก็ได้อืม
ประมาณนั้นสำคัญที่สุดเลยนะก็คืออยากได้มือเศรษฐกิจตัวจริงจริงที่เข้าใจ macro economy โอเคประมาณนั้น แล้วเขาก็โฟกัสไปที่ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อปรากฏว่า แกโดดหนี
ไม่รับ
แกไม่เอา
มีด้วยเหรอเสนอตำแหน่งให้แล้วไม่รับ
มี
จริงนะ โอ้เสนอตำแหน่งให้แล้วไม่รับเหรอคะท่านดรสุภวุฒิคะ
มี มี อาจารย์สุภวุฒิแกก็โดดหนี
อืม
โอเค นี่ก็คือความยากแสนยากจะหามือเศรษฐกิจตัวจริงเสียงจริง ที่เข้าใจภาพรวม มานั่งนำทัพทีมรัฐมนตรีคลังยากแสนยากทาบทามไปที่ดรสุภวุฒิปฏิเสธ
ปฏิเสธ
<coughs> ส่วนผสมส่วนที่สอง
โอ้โห
ที่ตัวจริงเพื่อไทยและนายกอิงอยากได้มากๆเลย
ข้อแรกก็ยากนะมีข้อสองอีก
ส่วนผสมส่วนที่สองก็คือมือบริหาร
อ๋อต้องสามารถที่จะนำแผนต่างๆไป implement หรือ action ได้
มือบริหารที่สามารถนำนโยบายของตัวจริงเพื่อไทยของนายกอิง
ไปสู่ภาคปฏิบัติ
ไป implement ไป implement
ค่ะ ค่ะ
ขับเคลื่อนสู่ภาคปฏิบัติได้จริงๆ
ไป action plan ที่ act act ได้จริงๆอืม
มือบริหาร ในทีมรัฐมนตรีคลัง ต้องเข้าใจ กลไกราชการต้องเข้าใจกฎระเบียบทางราชการ
สำคัญนะ
ต้องรู้ใจข้าราชการ
อ่าสำคัญนะข้อนี้สำคัญมาก
และมีทักษะในการ บริหารจัดการ สูงอาจจะเข้าใจ
เข้าใจด้วยต้องคุมได้ด้วย <laughs> เข้าใจข้าราชการแล้วต้องคุมข้าราชการให้อยู่ไม่ใช่ข้าราชการมาครอบอืม
ต้องเข้าใจนะ
เออ
ข้าราชการยุคนี้เขากลัวติดคุก
อืม
โยนนโยบายอะไรลงมาเนี่ย จะให้เขา action จะให้เขาสนองเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าแล้วเขาจะติดคุกไหม
ใช่
โอเค เมื่อกลัวติดคุกมันก็จะมีอยู่สองประการประการที่หนึ่งกลัวติดคุก ผมไม่ทำ
dead air เลยหยุด
ผม dead air
อืม ไม่ทำเลย
ผมสไตล์เงียบ
เออใช่ส่งสั่งมาก็สั่งสั่งได้
ผมสไตล์เงียบ
แต่งานไม่ส่ง
หรืออีกพวกหนึ่งก็คือโยนโจทย์ลงมาโอเคท่านไม่เป็นไร ช่วยกัน พวกผมจะช่วยกันตอบโจทย์
ค่ะ พร้อมรับสนอง
ไอ้คนที่คนที่จะตอบโจทย์ในทางนโยบายได้ ขับเคลื่อนสู่ภาคปฏิบัติคือ implement ได้
ค่ะ
ต้องเข้าใจหลายๆอย่าง
อืมเข้าใจการเมืองด้วยเข้าใจราชการด้วยแล้วก็เข้าใจแผนนั้นด้วย
แต่ที่สำคัญมือต้องถึงด้วย
นี่แหละอันนี้แหละมีใครไหมมีใครในใจไหมสเปคเนี้ย
ปรากฏว่าปรากฏว่าเขาโฟกัสไปที่ปลัดกระทรวงการคลัง คนปัจจุบัน
อ๋อ ปลัดวรลนสิละวรลนแสงสนิท
ละวรนแสงสนิท
ปลัดคนปัจจุบัน
ปรากฏว่าปลัดละว
อย่าบอกว่ากระโดดหนีอีกนะ
รนปลัดบัตรของกระผมโดดหนี
โดดหนีอีกเหมือนกันดรสุภวุฒิเลย
เอากันอย่างนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีมีอะไรให้ช่วยบอก
อืมสั่งมา
จะตอบโจทย์ให้อย่างสุดความสามารถ
แต่ขอไม่รับตำแหน่ง
แต่ขอไม่รับตำแหน่งขอเป็นปลัดกระทรวงการคลัง
ทางการเมือง แฮปปี้ละพอใจเท่านี้
ทำไงอ่ะ
<laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้ไงเจ้าตัวไม่รับอืม
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
สองแล้วไม่ได้มีใครอีกไหมมีคนที่สามไหม
ส่วนผสมส่วนที่สามเป็นไฟบังคับทางการเมือง
ค่ะ
ทีมรัฐมนตรีที่อยากได้ทีมรัฐมนตรีคลังที่อยากได้ นอกจาก อยากได้มือเศรษฐกิจนอกจากอยากได้มือบริหารอยู่ในทีมนี้
ค่ะ
ไปเสร็จไม่ได้ไฟบังคับในทีมนี้มันต้องมีตัวแทนฝ่ายการเมืองอยู่ด้วย
ใช่
ไอ้ตรงนี้ไม่ยาก
ไม่ยากตัวแทนฝ่ายการเมือง
เข้าแถวจาก
ให้ช้อปปิ้งเยอะ
จากท้ายซอยยันถึงปากซอยเข้าแถว
อู้เยอะเลยเหรอ
รอให้จิ้มเลย
ตัวเลือกเยอะตัวเลือกเยอะอันนี้ไม่ต้องกังวล
ไม่มีปัญหาหรอก
พร้อมมากเลยทุกคน
แต่ตอนนี้เขาก็มีเขาก็มี คุณจุลพันธ์เขาก็มีดร.เผ่าภูมิอันนี้ไม่มีปัญหา
อ่ามีรัฐมนตรีช่วยสองท่าน
แต่ทั้งสองคนไม่ใช่ตัวหลัก ไม่ใช่มือเศรษฐกิจและไม่ใช่มือ implement
อืม
แต่เป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหม
มือการเมืองจำเป็นต้องมีเห็นด้วย
เพราะเพราะตัวแทนฝ่ายการเมืองที่นั่งอยู่ในทีมรัฐมนตรีคลังจะเป็นตัวเชื่อมต่อในเชิงนโยบายจะเป็นตัว เชื่อมต่อโอ้ยหลายๆอย่างประมาณนั้น
หลายภาคส่วนน่ะจำเป็นน่ะเป็นเป็นกลไกหนึ่งเหมือนกันใช่ค่ะ
ถูกถูกถูกไหมถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ เนี่ยอย่างมือเศรษฐกิจเขาโฟกัสไปที่ดร.สมภวุฒิก็โดดหนี มือบริหารเขาโฟกัสไปที่
ปลัดวรนละวรน
ปลัด ละว รนก็โดดหนี
อืม
เหลือแต่ตัวแทนฝ่ายการเมืองคุณเผ่าภูมิคุณจุลพันธ์ไม่พอ
และอื่นๆอีกมากมายพร้อมมาก
ไม่พอไม่พอมันทำอย่างไรสุดท้ายนะสุดท้ายฟังมาว่าสุดท้ายนะ ฟังมาว่า ตัวจริงเพื่อไทยนายกอิงก็ต้องย้อนกลับไปเจรจากับคุณพิชัยชุณหวชิระ
อ๋อตอนที่ท่านนายกเศรษฐาพ้นตำแหน่งเนี่ยมีข่าวคุณวิชัยเองก็ขอลาด้วย
ปลายยุคเศรษฐาและในจังหวะที่เศรษฐาไม่ได้ไปต่อคุณพิชัย บอกเลยผม
โบกมือลา
ผมขอผมขอหยุดแค่นี้
ค่ะ
ผมขอหยุดแค่นี้
ช่วยมาพอละ
ด้วยเหตุผลอะไรผม ไม่อยากจะไปก้าวล่วง ถึงรู้ก็ไม่อาจก้าวล่วงช่างมันเถอะเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
ขอไม่ไปต่อ
ขอขอโบกมือใช่ขอโบกมือลา
แต่ด้วยข้อจำกัดเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเปิดการเจรจากันอย่างมากมาย
ต้องจีบกลับมาใหม่
ในที่สุดก็ขอให้คุณพิชัยชุณหวชิระอยู่ทำงานต่อในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
พี่ชัย และได้ควบรองนายกอีกโอ้โจทย์ยากอืม
มันก็ตำแหน่งเดิมไง
ใช่ตำแหน่งเดิม
แต่ว่าแต่ว่าในตำแหน่งรองนายกที่ควบนั้นงานมันสลิมลงมา
ค่ะ
งานมันสลิมลงมา
อืม
โอเคประมาณนั้น เมื่อสักครู่ผมบอกว่า โจทย์ยากครม.อิงหนึ่งมันมีสองโจทย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โจทย์แรกคือการหาตัวรัฐมนตรีคลัง
ได้มือ ใช่ค่ะ
การฟอร์มทีมรัฐมนตรีคลัง
ค่ะ
โจทย์ยากโจทย์ที่สองก็คือจะหาเงินจากไหนมาใช้ในการตอบโจทย์นโยบาย
ภาษีไง
มันไม่ใช่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเดียวยังมีอีกหลายนโยบายที่ต้องใช้เงินในการตอบโจทย์
ที่ใช้เงินเยอะแยะ ใช่ไม่ใช่นโยบายเดียว
จะเก็บภาษีเพิ่มก็มีปัญหา
ค่ะ
ก็ลองเก็บเพิ่มดูสิ
โอ้โห ร้องกระจองงอแงทั่วประเทศแน่นอน
ในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
จะกู้เพิ่มก็มีข้อจำกัด
ข้อจำกัดเยอะแล้วทำไงอ่ะ
สุดท้ายก็ตกผลึกเป็นสามมาตรการ
ค่ะ
ก็ซิบนิดหนึ่ง สามมาตรการ ที่ตกผลึกเนี่ย เกิดจากการ ประสานความคิดหรือใช้ศัพท์ชาวบ้านที่เข้าใจง่ายๆก็คือช่วยกันคิด
ระดมสมอง
ทั้งตัวจริงเพื่อไทยทั้งนายกอิงและรวมถึงเทคโนแครตในภาค ในภาคราชการ
ค่ะ
อย่าให้เอ่ยชื่อเลยใคร
เขาสุมหัวกันเรียบร้อยแล้ว
เทคโนแครตในภาคราชการ
อืม
ก็
มา brainstorm กันระดมสมอง
ก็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 ช่วยในการผ่าทางตัน
ค่ะ ได้มาสามข้อ
ในที่สุดนะก็ตกผลึกเป็นสามมาตรการมาตรการที่หนึ่งนะ จะแบ่งเงินจากกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ
ค่ะ
เอฟ ไอ ดี เอฟ ก็คือกองทุนเพื่อการพัฒนาเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน
ค่ะ
ย้อนกลับไปยุคต้มยำกุ้ง
อืม พอนึกออก
แบงค์ล้มกันระเนระนาด
ใช่ค่ะ
ต้องมีการตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งเรียกมันว่า เอฟ ไอ ดี เอฟหรือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน
ค่ะ พัฒนาระบบสถาบันการเงิน อืม
ไอ้เจ้ากองทุนเนี่ย ก็ทำหน้าที่ไปกู้เงิน และเอาเงินที่กู้มา ไปอุ้มบรรดาแบงค์ทั้งหลาย
อืม
แบงค์ทั้งหลายที่
ล้มบนฟูกอะเหรอ ที่เขาเรียกกันว่าล้มบนฟูกอะไรเหรอ
น่าเกลียด
อ้าวน่าเกลียดเหรอเอาพูดตรงไปเหรอ
ผู้หญิงคนนี้พูดไม่เพราะ
อ๋ออาถอนคำพูดก็ได้ค่ะ
แบงค์ที่อิ่มหมีพีมันแบงค์ที่ปากมันอยู่ทุกวันนี้ผมชี้หน้าผมชี้ลายแบงค์ได้เลยว่าแบงค์ไหนรอดตายเพราะกองทุน
โอ้โหยิ่งกว่าอีก
เอฟ ไอ ดี เอฟ
ไม่ต่างจากล้มบนฟูกหรอกเนี่ย ไม่ต่างเลยนะ
แต่รถบรรทุกแรงกว่านะโอเค แต่หลังจากที่ผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาหลายแบงก์กลับสู่สถานะปกติ
ค่ะ
แต่ที่ไม่ปกติก็คือกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ ที่เข้าไปอุ้มแบงก์ มันมีภาระหนี้นี่
ใช่กองโตเลย
เพราะในการอุ้มแบงก์มันต้อง
กู้เงิน
มันมีต้นทุน
มีต้นทุน
ถูกไหมล่ะ
ใช่
มันก็ต้องกู้มาอุ้มแบงก์
เดี๋ยวตั้งแต่บัตรนั้นยันบัตรนี้ยังยังนี่ยังอยู่ใช่ไหม
ยังไม่หมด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 
เดี๋ยวตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะ
สมัยนั้นล้านล้านบาท
ใช่สมัยนั้นจนบัตรนี้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดแต่โอเคแต่โอเค
โอ้โห
แบงค์ทั้งหลายที่รอดตายที่ยืนหยัดอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ เขาก็มีกฎกติกาคุณต้องส่งเงินเข้ากองทุนเอฟ
เข้ากองทุน
ไอ ดี เอฟ
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินฝาก
ค่ะฐานเงินฝากนะย้ำ
ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝาก
ค่ะ
ของแต่ละแบงค์
อืม
คุณได้เงินฝากเข้ามาเท่าไหร่ศูนย์จุดสี่หก
คุณก็ตัดศูนย์จุดสี่หก เข้าตรงกองทุนเนี้ย
ส่งเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ เพื่อให้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน
ชดเชย มีเงินไปใช้
มีเงินหมุนไป
จ่ายดอก
ไปส่งต้นส่งดอก
อืมส่ง
ที่วันนี้ยังเหลือเป็นแสนล้าน
โอ้โห
แต่เชื่อไหมครับว่าแค่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝาก
ทั้งก้อนนี่กี่หมื่นล้านเยอะไหม
ระบบแบงก์ กลมๆทุกวันนี้นะ
ค่ะ
เจ็ดหมื่น ล้าน
เจ็ดหมื่นล้านอ่ะศูนย์จุดสี่หก
ปีละ เจ็ดหมื่นล้าน
อ่ะไม่น้อยนะ
ทีนี้ทีนี้เทคโนแครตในแวดวงราชการก็ไประดมสมองก็ไปช่วยคิดไปช่วยผ่าทางตันก็เสนอว่าเอากันอย่างนี้ โอนกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ จากแบงก์ชาติมาให้กระทรวงการคลังบริหารจัดการก็ได้นะ
อืม
ไอ้เงินที่ส่งเข้ากองทุนปีละ เจ็ดหมื่น ล้านและนับวันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบ่งมาครึ่งหนึ่งได้ไหม
ค่ะ ขอตัดมาครึ่งหนึ่งจากเจ็ดหมื่นล้านสักสามหมื่นห้าสมมติอืม
แบ่งมาครึ่งหนึ่งเอามาทำอะไร
ทำอะไรคะ
เอามาใช้ในการ ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับครัวเรือน
อ๋อนี่ครัวเรือนนี่ เอ็น พี แอลอืม
พูดง่ายๆเอามาใช้ในการปรับโครงสร้างโครงสร้างหนี้ประชาชน
ค่ะ
บางส่วนก็ใช้ในการซื้อหนี้ประชาชนออกมา
ค่ะเป็นการช่วยอืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือทุกวันนี้ ภาพยึดรถยึดบ้านมันเกิดขึ้นทุกวันจะทำอย่างไรจึงหยุดภาพการยึดรถยึดบ้าน
แล้วก็แนวโน้มเยอะขึ้น
ก็เอาครึ่งหนึ่งขอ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 งศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์
ของเงินที่ตัดเข้ากองทุนอะ
ตรงนี้นี่แหละเอามาใช้ในการประทับประทังเพื่อชะลอเพื่อปรับโครงสร้างหนี้เพื่อหยุดภาพเพื่อหยุดภาพการยึดรถยึดบ้าน
ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับหนี้ครัวเรือน ซึ่งมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
โอเคและขณะเดียวกันอีกมาตรการหนึ่งที่น่าสนใจอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า หนี้ ครัวเรือนหนี้ของประชาชนหนี้ภาคประชาชน
นี่คนจนอะ
ที่แบงค์แบงค์ทั้งหลายเข้าไปปล่อยกันไป
ค่ะ
พอเห็นทำท่าจะเป็นหนี้ที่มีปัญหาเขาก็จะใช้วิธีการที่เรียกว่าตั้งสำรอง
ค่ะ
เผื่อหนี้สงสัยจะสูญ
อ๋อตั้งสำรองการสำรองไว้
สมมุติว่า
วงเงิน
หนี้ ที่ปล่อยกู้ให้กับประชาชนสักร้อยบาทเอ่อเห็นละมันมีปัญหา
ค่ะ
ตั้งสำรองมาร้อยบาทเลย
เต็มเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็ม ก็ขาดทุนกำไรนิดนึง
ค่ะ
ก็ขาดทุนกำไรนิดนึง
ก็โอเคอ่ะอืม
เออก็ก็แนวคิดที่เขาตกผลึกกันก็คือว่าถ้าฉะนั้นรัฐจะขอซื้อหนี้ของประชาชนที่ติดอยู่กับแบงก์เนี่ย ซื้อออกมาในราคาที่มีส่วนลดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
ครึ่งหนึ่ง
หนี้ร้อยหนี้ร้อยบาท
ร้อยบาทขอจ่ายห้าสิบบาท
หนี้ร้อยบาทขอซื้อหนี้ของประชาชนออกมาจากแบงก์ในราคาห้าสิบบาท
ค่ะ
ถามว่าแบงก์เดือดร้อนไหมไม่หรอก
เขากันสำรองไว้ไง
เพราะ แบงก์ตั้งสำรอง cover ทั้งร้อยบาทไปแล้ว
อืมแต่ตัดออกมาห้าสิบอ่ะ
ทันทีที่ขายออกไปให้กับรัฐในราคามีส่วนลดห้าสิบบาท
อืม
เท่ากับแบงก์มีกำไรขึ้นมาทันทีห้าสิบบาท
ใช่เพราะการสำรองไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยบาท
เพราะว่าไอ้การการสำรองหมายความว่าคุณขาดทุน
ใช่
คือคุณขาดทุนกำไร
ใช่
คุณตั้งสำรองร้อยบาทคุณขาดทุนกำไรร้อยบาทไม่เจ๊งหรอกแบงก์
ใช่ตอนนี้คุณเหลือห้าสิบเองอ่ะอืม
แต่คราวนี้คุณได้กลับมาห้าสิบคุณเอาไหม
เอาเอาไหม
มันก็ควรจะเอา
อืม เอา
มันนี่ก็คือวิธีการที่เขาตกผลึกร่วมกันนะนะที่จะเอามาทำอะไรตรงนี้อะไรประมาณนี้
ค่ะ
โอเคอ่ะเมื่อกี้ตกผลึกเป็นสามมาตรการใช่ไหมมาตรการที่หนึ่งก็
ใช่ค่ะ กอง
แบ่งเงินกองทุนเอฟไอดีเอฟมาใช้แก้ปัญหา
กองทุนเอฟไอดีเอฟ มา ครึ่งหนึ่ง
หนี้ในส่วน
ครัวเรือนภาคครัวเรือน
ของครัวเรือนแล้วก็ภาคประชาชน
คนจนน่ะที่มีหนี้อืม
โอเค การซื้อหนี้ประชาชนออกมาจากแบงก์มีโดยมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แบงก์เมื่อซื้อมาแล้ว ก็เอาส่วนลดที่ได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นลดให้กับประชาชน
อืม
เท่ากับเป็นการ haircut หนี้ประชาชนด้วยนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกไหม
ใช่
บนหลักคิด หนี้ธุรกิจทำไมมี haircut ได้แล้วทำไมหนี้ประชาชนไม่เคย
นี่ประชาชน
haircut ให้ประชาชนสักบาทนึง
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการอันนี้
ถ้าทำมันก็ไปต่อกันได้
อันนี้เป็นหลักคิด
หลักคิดอ๋อเขายังไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจเป็นหลักคิด
เป็นหลักคิดเป็นหลักคิดเป็นหลักคิด
อืม
สุดท้ายก็อยู่ที่ฝ่ายการเมืองด้วย
เอาไหมเคาะไหม
โอเค
ต่อมา
แต่จริงๆเขาเอาแล้วนะ
อ๋อเขาเลือกแล้ว
ที่ตกผลึกเป็นสามมาตรการมาตรการที่สอง
อ่ะ
จะเก็บภาษีเพิ่มก็มีปัญหาจะกู้เพิ่มก็มีข้อจำกัดและจะหาเงินจากไหนมาใช้ตอบโจทย์นโยบาย มาตรการที่สองก็คือขายหุ้นที่คลังถืออยู่ในกิจการต่างๆกิจการไหนที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
กิจการไหนที่ไม่ใช่กิจการในเชิงยุทธศาสตร์ประเทศ
ขายออกเลยเอาเงินมา
ถือไว้ทำไม
อืม
ขายออกเลยยกตัวอย่าง ผมผมฟังแล้วผมก็อึ้งผมก็เพิ่งรู้นะ กระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่
อ้าวเหรอมีด้วยเหรอ
มี ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์อืม
คราวนี้มูลค่าทางการตลาดของบริษัท บุญรอดบิวเวอรี่เขาประเมินไว้ขั้นต้นที่ สองแสนล้านบาท
อืมแล้วห้าเปอร์เซ็นต์ของสองแสน
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อืม
คุณขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คุณเอา หนึ่งหมื่นล้านบาทออกมา
ได้เงินหนึ่งหมื่นล้านกลับมาเลย
ใช้ในการตอบโจทย์ในเชิงนโยบายได้อีกเยอะแยะเลย
อืม
คุณถือหุ้นในบริษัทบุญรอด ไว้ทำไม
อืม
มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์อะไรเลย
แล้วมีลักษณะแบบบุญรอดหลายบริษัทไหมที่จะขายแล้วดึงเงินออกมาได้
มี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 
อืม
เชื่อไหมครับว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ในบริษัทอาบอบนวดก็มี
ฮะ
มี
ได้ด้วยเหรอไม่ผิดเหรอ
ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เคยถูกดำเนินคดีค้ามนุษย์
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
ถูกยึดทรัพย์
ใช่
แล้วเขายึดอะไรเขายึดหุ้นในบริษัทอาบอบนวด
อ่าง อ่างไงรุ่นในอ่าง
เช่น อ่างโคปา อ่างเอ็มมานูเอลดังนี้เป็นต้น
อืม
มันยึดทรัพย์ก็คือยึดหุ้นในบริษัทอาบอบนวดมาเป็นของรัฐสิ
อืมอ๋อไอ้ที่ยึดมาเนี่ยมาอยู่ครั้งเนี่ยไม่ได้ไปซื้อหรือลงทุนแต่ว่ามันถูกจากการยึดมาเหรอ
ใจ
อ๋อมาโดยอัตโนมัติไม่ได้ไปทำธุรกิจ
แต่นาทีนี้
จะถือไว้ทำไม
ภาวะตลาดอ่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ววันนี้เอาหุ้นบริษัทอ่าง
ค่ะ
ของชูวิทย์ไปขายใครจะซื้อยังไม่รู้เลย
จะได้ตังค์มาเท่าไหร่กี่ตังค์
เออไม่รู้เอาช่างมันเถอะอันนี้นี่คือคือยก
เป็นตัวต้นเป็นต้นอ่ะสองละ
นี่คือยก มาตรการที่สามที่เขาตกผลึกก็คือ เอาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินซะ
อ๋อเอาทำธุรกิจสีเทาๆ
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
ต่างๆมาทำให้ถูกต้อง
ประเทศไทยเหมือนกับเม็กซิโกในอดีตเหมือนกับฟิลิปปินส์ปัจจุบันนะ
อืม
คือเศรษฐกิจใต้ดินหรือธุรกิจใต้ดินเนี่ย มันมีขนาดใหญ่ถึงครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศนะ
โอ้
ถ้าคุณเอาขึ้นมาอยู่บนดิน
ใต้ดินมาอยู่บนโต๊ะเงินจะเข้าระบบ
ถ้าเอาขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ย
เงินเข้าระบบ
จีดีพี ของคุณจะพรวดขึ้นมาเท่าตัวทันทีเลย
โอ้น่าลองนะ น่าลอง
เช่นหวยใต้ดินเออ
หวยสามตัวหวยสามตัวเนี่ยเขาลุ้นกันอยู่
เช่นหวยใต้ดิน เช่นหวยเช่นหวยใต้ดินอายุตัวเองง่ายๆเข้าใจง่ายๆ
อืม
อืม คือคือคือทำกันอย่างนี้มันเป็นเท่ากับเป็นการสร้างฐานรายได้ใหม่ๆให้แก่รัฐ
อืม เรามีภาษีใหม่ๆเก็บรายได้ก็เข้าประเทศไงอืม
ถูกไหม มันจะมีแหล่งสร้างรายได้ใหม่ๆถ้าคุณเอาธุรกิจใต้ดินซึ่งคุณเก็บภาษีอะไรไม่ได้เลยคุณเอาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินซะ เมื่อเมื่อขึ้นมาอยู่บนดินอะไรไอ้ส่วยทั้งหลายที่เคยจ่ายตำรวจทหารจ่ายใครตะไคร่ ก็เปลี่ยนมาเป็นจ่ายรัฐในรูปภาษีเสีย
จ่ายรัฐ อืม
คุณว่าส่วยปีหนึ่ง เป็นแสนล้านไหม
โอ้ไม่รู้ว่าจะแตะล้านล้านไหมถ้ารวมทุกธุรกิจนะ
ทั้งระบบทั้งระบบใต้ดิน เขาจ่ายส่วยปีหนึ่งเป็นแสนล้านไหม
เยอะ เกินกว่านั้นมากกว่า
ถ้าเอาขึ้นมาอยู่บนดินและเปลี่ยนส่วยเป็นภาษีและส่งให้แก่รัฐอย่างถูกต้องดีไหม
โอ้ อุ้ยเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมากเลยนะจะพัฒนาลงทุนอะไรสบายๆเลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเขาก็คิดถึงเรื่อง
อืม
Entertainment Complex
อ่าเป็นนโยบายรัฐบาลเขาจะขับเคลื่อนอยู่แล้วโครงการเนี้ย
ซึ่งจริงๆซึ่งซึ่งจริงๆนะถ้าเราไปสิงคโปร์เนี่ยแหล่งที่ก็ไปเที่ยวกันเลยนะก็คือ
บา
มารีนาเบแซน
บารีนาเบแซนเป็นแหล่งเดียวจุดเดียวของสิงคโปร์ที่คนรู้
อืม
ใช่ไหม
ดังนี้เป็นต้น
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้น อ่ะว่ากันไปประมาณนั้น ก็ สองโจทย์ยาก
ค่ะ
อิงหนึ่ง การหาทีม รัฐมนตรีคลังในฝัน โจทย์ยากโจทย์ที่สองจะหาเงินมาจากไหนนำมาใช้ตอบโจทย์นโยบาย โอเค ผมก็ไล่เรียงกันไปแล้วทั้งหลายทั้งปวงนะ
ค่ะ
ที่ผมไล่เรียงสามมาตรการที่เกิดจาก ที่ที่ตกผลึกกันเนี่ยนะมันเกิดจากการร่วมคิดร่วมทำระหว่างฝ่ายการเมืองกับเทคโนแครตในแวดวงราชการนะ
อืม
ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักประคองประคองกันไปเถอะประเทศมันจะได้ ผ่านตรงนี้ไปได้
ค่ะ
นะโอเค